ปิดไหมครับ
ตรงจุดนั้นนะครับ อ๋อ แล้วตรงไหนอ๋อ
ตัวนี้
อ๋อบุบ
บุกครับ โดนตัวขวดเบียร์
อืม อ๋อ
ทะลุเข้าไปเลยนะ ดี
ทะลุเข้าไปเลยเหรอครับ
ทะลุ
ทะลุเข้าไปเลย
อ๋อ แล้วเอาอะไรปิดไว้ครับ
ที่เอาปูนไปอุดไว้เพราะว่าหนู
เอาปูนซีเมนต์
อ๋อปูน
มันเข้า หนูเข้าไปกัดสายไฟพี่
อ๋อ ครับ จับเวียงยังไงตอนใน
เนี่ยมันจับอย่างเงี้ยมันก็จับที่อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ให้เครื่อง กระแทกกันนั่นหมดเนี่ยเครื่องมันกระแทกกัน
อ๋อ อ๋อ อืม
ขามัน
ขา
แค่นี้ตรงแตกมัน
หูมัน หูประตูมันอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจับ
เพราะ
มันจับเวียง
มันกระแทกนะฮะ
อ๋อด้วยความโมโห
แทก แล้วก็หมด
ใช่
คือดันอย่างนี้ผลักอย่างนี้
อ๋อ
แทก
อ๋อ
จับกระแทก
ครับ
ก็ตามนั่นแหละครับตามกล้องวงจรปิด
ครับ ครับ
คือ เท้าความนะครับแรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่ปี62นะครับประมาณปลายปี62คนที่มาขว้าง ขวดใส่บ้านผมเนี่ยเขามีปัญหากับแฟนเขาซึ่งก็คือลูกสาวผมนะครับมีปัญหาแฟนกันทะเลาะกัน
ครับ อืม
พอทะเลาะกันปุ๊บ ก็ไม่รู้ว่า ทะเลาะกันรูปแบบไหนนะครับเราไม่ทราบ
อืม
แต่เขาจะมาลงที่บ้านผมเขามาตามหาแฟนเขาที่บ้านซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแฟนเขาไปอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
พอเขาตามหาไม่เจอเขาก็จะ มีอาการ
อืม
คลุ้มคลั่ง
ครับ
หาขวดหานมมาปาใส่บ้านผมจนได้รับความเสียหายซึ่งครั้งแรกเกิดเมื่อปลายปี62นะครับ
อืม ครับ
พอครั้งที่2 ปุ๊บก็มีปัญหาเหมือนกันครับมีรอบเดิมทะเลาะกันอย่างนี้นะครับทะเลาะเสร็จปุ๊บก็ตามหาแฟนไม่เจอ
อืม อืม
ก็พอหาไม่เจอปุ๊บอ่ะก็มาเฟี้ยงขวดเบียร์ใส่บ้านผมนี่เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งครั้งนี้ทำให้ข้าวของผมเสียหายไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม อืม
รั้วราวสแตนเลสของผมเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็หลังคานะครับ
อืม
กันสาดผมครับทีเนี้ยผมก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีเป็นครั้งที่ 2ซึ่งทางพนักงานสอบสวนสภ.คูคตก็รับเรื่องรับอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ก็ได้มีหมายเรียกนะครับออกไปตามให้เข้ามา
อืม
รับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย
ครับ
กับที่เขาทำไปซึ่งทางผมก็ได้ไปเจรจากับทาง ผู้กระทำความ
อืม
ผิดนะครับ
ครับ
ผมในฝ่ายผู้เสียหายผมก็ไปคุยกับทางพนักงานสอบสวนแล้วก็ไปนัดเจรจากับเขา
อืม
ซึ่งเขาก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ผม
ครับ
20,000 บาทซึ่งก็ได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
คนก่อเหตุนี่นะ
ครับ
ครับ
แต่ เขามีเงินแค่ 5,000 ครั้งแรกเขาก็เลยขอผ่อนผัน
อืม ครับ
เป็นทั้งหมด3 งวด
ครับ
งวดแรกให้มา 5,000 เขาจ่ายมาแล้ว
อืม
ทีเนี้ยเหลืออีก 15,000 เขาบอกว่าเขาจะยินดีจะจ่ายให้ทุกวันที่ 5 ของเดือนโดยจะโอนเข้าบัญชีของชื่อผมนะครับ
อืม อืม
ซึ่งก็ได้ทำบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วที่สภ.คูคต
ครับ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นมาเขาก็ไม่เคยที่จะโอนเงินให้ผมจนปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่รับเงินแม้แต่
อืม
บาทเดียวงวดแรกนะครับก็คือเหลือ 15,000ยังไม่ได้รับเลย
อืม ครับ
แล้วพอวันดีคืนดีเมื่อวานเกิดเหตุอีก
อืม ครับ
ไม่รู้ทะเลาะกันอีกเหมือนเดิมครับ
อืม
ก็มาปาขวดใส่บ้านผมอีกเมื่อวาน
อืม
แต่ข้าวของไม่เสียหายเมื่อวานแต่มาข่มขู่ซึ่งมันก็ทำให้ทางผมและภรรยาที่อยู่บ้านเนี่ย
ครับ อืม อืม
เกิดความไม่สบายใจเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
ครับ
ก็ไม่รู้ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้ามันทะเลาะกันขึ้นมาอีก
อืม
แล้วมันจะมาทำร้ายชีวิตผมมันมาทำร้ายชีวิตภรรยาผมซึ่งอยู่บ้านคนเดียวนะครับตัวผมไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมไปทำงาน
อืม
อยู่ที่ในต
อืมั
วเมืองนะฮะผมก็ไม่ค่อยได้อยู่จันทร์ถึงศุกร์
อืม
เป็นห่วงแฟนที่อยู่บ้านคนเดียวนะครับ เพราะถ้าผมไม่อยู่ผมเกรงว่าเขาจะมาทำร้ายแฟนผมหรือจะมาทำร้าย
อืม
ทรัพย์สินของผมอีกครับผมเป็นห่วงจุดเดียวก็อยากจะฝากให้ทางตำรวจสภ.คตช่วยเร่งรัดติดตามคดีนี้ให้ ต่อไปด้วยนะครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้ว คนที่มาก่อเหตุเนี่ย ของเขาเนี่ยเขามาตามหาเมียเหรอครับ
ใช่ครับเขามาตามหาเมียแต่ก็ไม่ได้คุยกันครับเพราะว่าเขามาก็มาเจอผมบางที มาก็มาทำทีเผลออะไรเงี้ยเวลาผมไม่อยู่บ้านเมื่อวานผมก็ไม่อยู่อะไรเขามา
อืม อ๋อ มาตามหาเมียก็คนที่เป็นเมียนั้นก็คือเป็นลูกสาวของลูกสาวใช่ไหม
ลูกสาวใช่ครับลูกสาวคนโตครับ
อ๋อเขาอยู่ด้วยกันมานานหรือยังหรือยังไง
ซึ่งเขา ก็ประมาณสัก 3-4 ปีแล้วครับ
อ๋อ
3-4 ปี 3-4 ปี
อ๋อครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงมาเขวี้ยง บ้านอย่างเงี้ยเคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงเป็นลักษณะเนี้ยคือทำมากี่ครั้งแล้วครับ
สามครั้งแล้วครับ
อ๋อครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ใช่ครับ
ครับอืม
เคยสงสัยไหมครับว่าเพราะอะไรถึงมาลงที่บ้านผมบ้านผมก็เป็น
อืม เขาคิดยังไงอะถึงมาต้องมาอาละวาดที่นี่
นั่นน่ะสิครับผมก็อยากจะรู้ว่าเขาคิดยังไงเขาถึงมาทำที่บ้านผมก็ยังไม่เข้าใจกันตัวนี้ครับผมอยากจะรู้คำตอบเหมือนกัน
อืมเขาคิดว่าแฟนเขาอยู่ที่นี่อ่ะหรือยังไง
น่าจะเป็นอย่างนั้นเขาคงคิดว่าผมเอาแฟนเขามาจากตัวเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับจุดนี้
อืม
แต่ที่ทางแท้จริงเขาไม่ได้อยู่นี่นะครับแฟนเขา
อ๋อ อ๋อไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อเลิกกันนานแล้วหรือยังไง
อ่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แจ้งข่าวผมเขาไปไปมามาหากันอย่างผมอันนี้ผมไม่ทราบ ตอบไม่ได้เหมือนกัน
ส่วนพอทราบไหมว่า ลูกที่เป็นลูกเขยใช่ไหมครับ ลูก
อยากจะว่าลูกเขยนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้รับอะไรกันผมลูกเขย
อ๋อยังไม่ได้แต่งงานแต่งอะไรกัน
ยัง ครับ
อ๋อ
ยังเลยครับ
อ๋อไม่รู้ว่าทำงานอะไร ผู้ชายคนนี้ครับ
ไม่ทราบครับไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
อ๋อส่วนลูกสาวได้ทำงานอะไรครับ
ลูกสาวก็รับจ้างทั่วไปครับ
อ๋อรับจ้างทั่วไปครับ
ครับผมรับจ้างทั่วไป
อ๋อ
ก็เป็นลูกจ้างเขาเชื่อ
เพราะหลังจากนั้นที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยครับเรา ไปแจ้งความตำรวจเขาว่ายังไงทำไมรับแจ้งความหรือยังไงครับ
โทษทีครับเมื่อวานผมยังไม่ได้แจ้งความครับขอโทษเมื่อวานผมยังไม่ได้แจ้งความ
อ๋อ
แต่ผมไปตามคดีเก่าเฉย
อ๋อว่า
คดีเก่าเมื่อวันก่อนนะครับว่าเอ๊ะทำไมคดีผมไปถึงไหนแล้วอยากให้ตำรวจช่วยลงบันทึกประจำวันให้ผมหน่อยได้ไหมเนื่องจากว่าเขา
อืม อ่า
ที่คุยกันว่าจะจ่ายผมเดือนละ 5,000 5,000 ซึ่งผ่านมาแล้ว3
ครับ
เดือนเขาก็ยังไม่ได้จ่ายให้ผม นะครับผมก็อยากจะไปตามคดีเฉยๆวันก่อนไปแต่ว่าพอดี
อืม แต่ก่อนหน้านั้นคือเราแจ้งความไว้
ใช่ก็ทำบันทึกข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ครับ
ครับทำไปแล้ว
อืม
ซึ่งเขาก็ ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้
อืม
นะครับต่อหน้าพนักงานสอบสวนวันนั้นนะครับแล้วก็ต่อหน้าพยานทั้งแม่เขาทั้งพี่เขา
ครับ อืม
แล้วก็ทางภรรยาผมทาง พยานนะผมเข้าไปทั้งพี่ผมเข้าไปนะครับ
ครับ
เซ็นใบต่อหน้ากัน ครับซึ่งหลังจากนั้นมาเขาก็ไม่เคยโอนเงินไม่เคย
อืม ก็เคย อืม
มาชดใช้ ให้อีกเลยครับในส่วนที่เหลือ
ก็เลยมาก่อเหตุเขวี้ยง
ครับผมมาขออีกเครื่องเมื่อวานนี้รอบสองซึ่ง
ขวด อ๋อ
ผมก็จะได้ไปแจ้งความนะเพราะว่า หนึ่งค่าของผมมาจากเขาทำไปก็เขาก็ไม่รับแจ้งอย่างนี้มันไม่อุปกรณ์มันไม่มีอะไรเสียหายนะครับ
อืมครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่าไงนะที่ไป
ที่ผมไปล่าสุดที่ว่าจะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเฉยๆนะครับว่าอยากให้ทางสภ.คตภูคตเนี่ยลงบันทึกประจำวันให้ผมหน่อยว่าที่ผ่านมา คดีเดิมเนี่ย
อืม
ว่าอยากให้ลงให้ผมหน่อยผมจะได้สบายใจว่า
อืม
บุคคลคนนี้ยังไม่เคยชดใช้ค่าเสียหายตามที่ตกลงกันไว้
อ๋อ ครับ
เมื่อครั้งที่แล้วให้ผมหน่อยอะไรนี้นะครับ
อืม
แต่พอดีเขา ไม่รับแจ้งนะฮะเมื่อวันก่อนที่ผมไปครับไม่รับแจ้ง
เขาไม่รับแจ้งครับทั้งที่เขามาเขวี้ยงบ้านเรา
ครับ
อ๋อ
เขาก็ไม่รับแจ้งเขาบอกว่าให้ติดตาม พนักงานสอบสวนคุณเลยคุณ
อืม
ประสานงานกับใครพนักงานสอบสวนชื่ออะไรก
อืม
็ให้โทรไปสอบถามเขาได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องมาแจ้งความอีกเขาบอกอย่างนี้
อืม อ๋อ
ครับ
ทั้งที่บ้านเราก็เสียหาย
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เงินก็ยังไม่ได้รับครบเลยตามที่คุยกัน
ในระหว่างที่เขาเขวี้ยงอ่ะเขาเขวี้ยงด้วยอะไรครับ
ขวดเบียร์ครับ
ขวดเบียร์
ใช่ครับ
อ๋อมาด้วยแล้วรถอะไรตามในกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง
ครับ ครั้งแรกกับครั้งที่สองมามอไซค์
อืม
เห็นภาพชัดเจนเลยมอไซค์มา
อ๋อ ในระหว่างนั้นมีคนอยู่บ้านไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอ๋อ
ช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษาพอดีผมเดินทางไปทำบุญที่ต่างจังหวัดไม่มีใครอยู่บ้านเลย
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เพราะว่ามัน มันมาเห็นตอนที่มันเขวี้ยงเสร็จนะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันปิดนะฮะมันหยุดราชการอยู่ในหลายวันนะคนก็กลับบ้านกลับอะไรกันเยอะ
อืม อืม
ช่วงนั้น
อืมส่วนเมื่อวานล่าสุดก็คือมาก่อเหตุอีก
ใช่ใช่ใช่มาก่อเหตุเมื่อวานมารถกระบะครับรถกระบะมา
อ๋อ ก็เลยไม่ อ๋อก็เลยไม่สบายใจ
ใช่ก็เลยไม่สบายใจในความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินนะครับโดยเฉพาะภรรยาที่อยู่บ้านคนเดียวนะครับ
อ๋อ อ๋อ ปกติเขาเป็นคนนิสัยยังไงพอรู้ไหม
ไม่ทราบเลยครับตรงนี้
อืม
แต่รู้แต่เคยลูกสาวเคยเล่าฟังว่าก็ เขาเป็นคนชอบ เสพอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ครับแล้วเวลาเมา
เล่นยาเสพติด
ใช่เวลาเมามาก็ หาเรื่องละรานไปทั่วจนอยู่ด้วยกันไม่ได้
อืมเคยบอกเคยถามลูกสาวไหมครับว่า
นะครับ
อยู่ด้วยกันไหมอะไรยังไงครับเคยถามบ้างไหม
เคยถามเขาก็บอกว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อมีลูกด้วยกันไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี อ๋อ หลังจากที่ได้ร้องสื่อ เราจะไปแจ้งความดำเนินคดีไหมครับ
ก็คงไปตามคดีนะครับ
ตามดีครั้งหนึ่ง
ที่ยังไม่คืบหน้า
ถ้าหากไม่คืบหน้าก็จะแจ้งความดำเนินคดีครับ
ครับผมต้องแจ้งดำเนินคดี
อืม
เพราะว่าคงปล่อยไว้ไม่ได้ครับคนประเภทนี้
อืม
อันตรายมากไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะ
ครับ อืม
แล้วมาในช่วงที่เราไม่อยู่
อ๋อเพราะในระหว่างที่มาเฟี้ยงก็ไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่บ้านครับทั้ง 3 ครั้งเลยครับที่มา
อ๋อ 3 ครั้งแล้ว
ใช่ครับไม่ได้อยู่บ้านทั้ง3
อืม
ครั้งเลย
เพราะครั้งล่าสุดก็เมื่อวานนี้
ครับผมอยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่
ครับ ถ้า หากคนที่ก่อเหตุ ได้ดูข่าวนี้เราอยากจะบอกอะไรเขาไหม
อยากให้มีจิตสำนึกมากกว่านี้ครับว่าคุณไปทำบ้านเขาไปทำบ้านคนอื่นนะทำไปเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณไปทำเพื่ออะไร
อืม
แล้วถ้ามีคนไปปาบ้านคุณบ้านพ่อคุณบ้านแม่คุณอะไรเงี้ยคุณจะมีความรู้สึกยังไงนะครับ
ครับ ครับ
อย่างคุณคิดนะครับมีจิตสำนึกเป็นความเป็นคนบ้างนะครับไม่ใช่ว่าคิดอยากไปทำร้ายบ้านใครก็ไปอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เอาความมันเอาความสนุกอะไรเงี้ยมันถูกหรอครับผมว่ามันไม่ใช่นะครับแบบนี้
ครับ
ดีนะครับไม่เคยเจอบ้านผมถ้าไปเจอบ้านนักเลงหรือไปเจอบ้านตำรวจหรือบ้านเขาที่มีอิทธิพลในบ้านที่เขาไม่ยอมคุณเนี่ยผมว่าคุณก็คงลำบากนะครับแต่พอดีผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องใครไม่แล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนด้วย
อืม ครับ อืม อ๋อ
ผมชอบอยู่แบบสงบของผมนะ
อืม หลักๆก็คือมาตามหาเมีย
ครับ
แต่ไม่เจอก็เลยมาอาละวาดที่บ้าน
ใช่ใช่ครับ
เขาคิดว่าคงมาเมียว่าอยู่ที่นี่
น่าจะเป็นอย่างนี้ครับครับ
มี ถ้าว่าคงมีส่วนรู้เห็นว่าเมียอยู่ที่ไหน
ครับครับ
อ๋อ
ผมคิดว่างั้นนะครับ
แต่จริงๆก็เราไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ